สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง slaoball กันอีกเช่นเคยนะครับค้อนสะดุ้งเอเวอร์ตันร่วมวงจีบลินการ์ดร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัว เจสซี่ ลินการ์ดอดีตแข้งจอมเต้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับความสนใจจากเอเวอร์ตันหลังจากเจ้าตัวหมดสัญญากับทีมปีศาจแดงโดยมีเวสต์แฮมยูไนเต็ดยังคงหวังคว้าตัวด้วยเช่นกันกองกลางวัย ยี่สิบเก้า ปีอยู่ในสถานะฟรีเอเย่นต์ทำให้กลายเป็นที่สนใจของหลายสโมสร โดยเฉพาะเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เขาเคยย้ายไปเล่นด้วยในแบบยืมตัวและสร้างผลงานน่าประทับใจเอาไว้ที่นั่นแต่สุดท้ายการเจรจายังไม่มีข้อยุติ และกลายเป็นเอเวอร์ตันที่โดดมาให้ความสนใจด้วยสำหรับเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดเพิ่งขายริชาร์ลิซอนออกจากทีมไปด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อช่วยให้เรื่องของการบริหารหนี้สินของทีม อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็จะลงทุนในการซื้อขายด้วยเช่นกัน และลินการ์ดก็อยู่ในข่ายที่พวกเขาสนใจเช่นเดียวกับเจมส์ทาคอสกี้แนวรับเบอร์ลี่ที่หมดสัญญารวมไปถึงเฮร์รี่วิงกองกลางตัวสำรองของสเปอร์เอาละครับ มารอดูข้อเสนอของแต่ละทีมกันครับ เอาใจช่วยกันด้วยแล้วกันนะฮะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ช่อง slaoball ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ